ทุกครั้งเมื่อถึงปิดเทอม ครูเก่งซึ่งเป็นลูกชาวป่าชาวเขาที่ได้เลือกเส้นทางเดินชีวิตด้วยการเข้าไปร่ำเรียนศึกษาจนจบปริญญาในตัวเมือง และได้สอบเป็นข้าราชการครูในเวลาต่อมา หลังจากสะสารงานที่โรงเรียนประจำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะรีบขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของแกกลับไปที่หมู่บ้านเกิดของตนเองซึ่งห่างออกไปจากตัวเมืองเกือบแปดสิบกิโลเมตรเพื่อไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องและใช้เวลาท่องเที่ยวไปในผืนป่าอย่างเพลิดเพลินเหมือนทุกครั้ง แทนที่ครูเก่งจะเลือกเข้าป่าไปกับพวกพี่ๆของตนเองที่เป็นพราน แต่กลับเลือกที่จะเข้าป่าไปกับพรานล้วนแทนเพราะว่าพรานล้วนซึ่งเป็นน้าแท้ๆมักจะชอบเข้าไปหาล่าสัตว์อยู่ในป่าลึกมากกว่าใคร แม้ป่าดงใกล้หมู่บ้านจะมีสัตว์ป่าให้ล่าอยู่มากมายก็ตามตั้งแต่เกิดมาครูเก่งไม่เคยมีประสบการณ์ในการล่าสัตว์มาก่อนเพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบในการเข้าป่าเหมือนพ่อแล้วก็พวกพี่ของตน จนเมื่อได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในตัวเมืองถึงได้เกิดความเบื่อหน่ายกับความพุ่นพ่านวุ่นวายของผู้คนร้อยพ่อพันแม่ซึ่งต่างก็ใส่หน้ากากเข้าหากันไม่เหมือนกับชาวบ้านในหมู่บ้าน ที่มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกันได้จนมาชอบใช้ชีวิตในการท่องป่าหลังจากที่บรรจุเป็นครูได้ห้าปีความเงียบสงบของผืนป่าทำให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่านเพราะตนนั้นเกิดและเติบโตมากับธรรมชาติล้วนๆเมื่อเข้าป่าทุกครั้งก็จะอาศัยประสบการณ์และความชำนาญของพรานล้วนซึ่งเป็นน้าคอยช่วยสั่งสอนแนะนำในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดี และทุกครั้งก็ได้นำเอาเนื้อที่ลมควันและย่างเก็บเอาไว้กลับไปกินแล้วฝากเพื่อนๆในตัวเมืองด้วย หลังขับมอเตอร์ไซค์คู่กายออกมาจากตัวเมืองมาตั้งแต่เช้ากว่าจะถึงหมู่บ้านก็เอาบ่ายกว่าๆด้วยเส้นทางที่ทุรกันดารและส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นทางดินลูกรังซะมากกว่า โชคดีที่เป็นช่วงหน้าแล้งทางก็เลยไม่เละแต่กว่าจะถึงหมู่บ้านก็เล่นเอาฝุ่นตลบเต็มหัวเต็มเสื้อผ้าไปหมด เมื่อไปถึงหมู่บ้านก็รีบกินข้าวกินปลาจนเสร็จเรียบร้อยครูแสงก็ได้ชักชวนพรานล้วนพากันเข้าไปในป่าในช่วงเย็นของวันนั้นเลย เมื่อจัดเตรียมสัมภาระเสร็จเรียบร้อยก็พากันซ้อนมอเตอร์ไซค์คู่กายขับตรงตะบึงเข้าไปในป่าในเส้นทางที่พอจะไปได้แล้วก็เอารถไปจอดทิ้งไว้ในจุดที่จอดเป็นประจำไม่ต้องกลัวว่ารถจะหายหรือว่าจะถูกขโมยไป ก่อนจะพากันรีบสาวเท้าเดินลึกเข้าไปในป่าก่อนที่มันจะมืดค่ำไปมากกว่านี้ ครั้งนี้พรานล้วนพาครูเก่งเข้าไปยังจุดหมายที่ไม่เคยไปมาก่อน ยังไม่ทันถึงที่หมายตะวันก็ตกดินซะก่อนแล้วแต่ด้วยความชำนาญของพรานล้วนสามารถที่จะจดจำเส้นทางนั้นได้เพราะผ่านเข้าป่าลึกไปอยู่เป็นประจำประจวบกับแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาทำให้เห็นเส้นทางได้สะดวกเหมือนจะเป็นใจให้กับทั้งสองเข้าไปจนถึงที่หมายใช้เวลาเดินเท้าอย่างเร่งรีบถึงสามชั่วโมงกว่าๆพรานล้วนก็พาไปหยุดอยู่ที่โป่งแห่งหนึ่งซึ่งในขณะนั้นกำลังมีสัตว์ป่าลงมาหากินอยู่ที่โป่งเต็มไปหมด ทั้งสองรีบพากันหาตัดท่อนไม้เพื่อจะปีนขึ้นไปมัดห้าง ผ่านไปได้ไม่นานทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยด้วยความชำนาญ พรานล้วนเคยเข้ามาที่โป่งแห่งนี้ครั้งเดียวเมื่อเดือนก่อนแต่ครูเก่งเพิ่งจะเข้ามาที่โป่งแห่งนี้เป็นครั้งแรกก็เลยดูตื่นตาตื่นใจกับสัตว์ป่ามากมายที่ลงมากินโป่ง โป่งขนาดใหญ่ไม่ค่อยมีพรานเข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าจะมีก็แต่พรานบางคนเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร โดยเฉพาะกับพรานล้วนเพียงครั้งแรกที่เข้ามาแกก็เคยเจอดีมาแล้วครั้งนี้ก็ตั้งใจจะพาครูเก่งเข้ามาให้เห็นกับตาว่าในพื้นป่านอกจากจะมีสัตว์ป่ามากมายแล้วก็ยังมีสิ่งลี้ลับน่ากลัวแฝงอยู่ด้วย ระหว่างทางที่เข้ามาหากสังเกตดีๆจะรู้สึกได้ว่าไม่ได้ยินแม้แต่เสียงของนกกาในช่วงหัวค่ำที่ปกติแล้วมันจะพากันโบยบินกลับเข้ารังร้องกันเจียวจ้าวเสียงดังลั่นแต่มันกลับเงียบสนิทจนเข้ามาถึงโป่งถึงได้เห็นสัตว์ป่ากำลังกินดินโป่งอยู่นั่นเอง สัตว์ป่ามากมายหลายชนิดที่ครูเก่งไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้เจอได้เห็นอยู่ที่โป่งนั้นพรานล้วนปล่อยให้ครูเก่งเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศใหม่ๆ แกก็ได้ล้วงเอาน้ำเมามาด้วยจิบพอเป็นกระสายก่อนที่จะยื่นให้กับครูเก่งแล้วทั้งสองก็พากันนั่งมวนยาฉุนจุดสูบก็อย่างสบายใจ ทุกครั้งที่เข้าป่ามากับพรานล้วนผู้เป็นน้ามักจะใช้เวลาอยู่ในป่าสองคืนบ้างสามคืนบ้างด้วยการเตรียมเสบียงอาหารใส่ย่ามมาอย่างพอเพียงจะล่าสัตว์เอาเฉพาะคืนที่จะออกไปจากป่าเท่านั้นระหว่างที่นั่งจิบน้ำเมา มองสัตว์ป่ากันอย่างเพลิดเพลินพรานล้วนแกก็บอกว่าครั้งนี้แกจะพามาล่าเสือ พอได้ยินคำว่าเสือครูเก่งแกก็ทำท่าทางตื่นเต้นเพราะตั้งแต่เข้าป่ามายังไม่เคยเจอเสือตัวเป็นๆมาก่อน ขณะที่กำลังกิมกิมน้ำเมากันอยู่ช่วงประมาณสามทุ่มเศษๆสัตว์ป่าที่ลงมากินโป่งก็พากันแตกตื่นตกใจวิ่งกระโจนหนีหายเข้าไปในป่าไปจนหมด ครูเก่งแกก็รู้สึกแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเสือกำลังจะมาอย่างที่พรานล้วนบอกว่าจะเข้ามาล่าเสือแต่พรานล้วนแกก็นั่งนิ่งเฉยทำเป็นไม่สนใจจนครูเก่งถามว่านั่นเสือกำลังมาใช่ไหม พรานล้วนแกก็พยักหน้าให้แต่ทั้งสองก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันต่อ สายตาของครูเก่งจับจ้องมองสำรวจไปทั่วโป่งเพราะอยากจะเห็นเสือตัวเป็นๆว่ามันจะน่าเกรงขามและน่ากลัวมากแค่ไหน ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมงท่ามกลางความเงียบสงบเสียงลิงเสียงชะนีก็ไม่โผล่ออกมาล่ำร้องให้ได้ยิน จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องเรียกพรานล้วนดังแว่วเข้ามาครูเก่งแกหันควักมามองพรานล้วนแต่แกก็นั่งนิ่งเฉยม้วนยาฉุนจุดสูบแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินจนเสียงเรียกของพรานล้วนดังเข้ามาครูเก่งจึงกระซิบถามพรานล้วนว่านั่นเสียงใคร พรานล้วนแกก็บอกว่านั่นเสียงเสือน่ะสิครูเก่งแกร้องฮะเสียงเสือเสือที่ไหนกันนั่นมันเสียงคนชัดๆพรานล้วนแกได้แต่ยิ้มยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีกปล่อยให้ครูเก่งนั่งงงสอดสายสายตามองหาที่มาของเสียงนั้นไปทั่ว จนเสียงเรียกร้องดังใกล้เข้ามาพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำใบไม้แห้งมาหยุดยืนมองขึ้นไปบนนั่งห้างห่างออกไปเกือบเกือบสิบวา แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบกับร่างนั้นทำให้ครูเก่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเพราะดูลักษณะท่าทางแล้วคุ้นๆมากจนเมื่อร่างนั้นเหยียบย่ำใกล้เข้ามาถึงใต้ห้างทำเอาครูเก่งตกใจร้องเหวอและผู้ที่มาเยือนนั้นก็คือพรานล้วนผู้เป็นน้าของตนนั่นเอง ครูเก่งนั่งหันกลับมามองพรานล้วนทำท่าทางตกใจแต่พรานล้วนแกก็ได้แต่นั่งยิ้ม แล้วก็บอกว่านั่นแหละเสือครูเก่งแกก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นเสือเพียงแต่แปลกใจว่าทำไมถึงได้มีพรานล้วนถึงสองคน หรือผู้ที่มาอยู่ด้านล่างนั้นอาจจะเป็นผีป่าหรือผีพายก็อาจจะเป็นไปได้ พรานล้วนแกก็บอกว่าถ้าอยากจะรู้ก็เอาปืนยิงลงไปสิ ครูเก่งเข้าใจแล้วว่าผู้ที่อยู่ด้านล่างนั้นไม่ใช่คนแน่จึงได้ยกปืนยิงลงไปตามที่พรานล้วนบอกด้วยประสบการณ์ที่พรานล้วนเคยให้ยิงปืนมาหลายครั้งทำให้กระสุนไม่พลาดเป้าพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของผู้ที่อยู่ด้านล่างจนหงายหลังล้มทั้งยืน ก่อนที่ร่างนั้นจะลุกพรวดขึ้นมาตาแดงฉานแยกเขี้ยวขู่ร้องตะโกนด่าดังลั่น มึงกล้ายิงกูเหรอ กระสุนปืนที่ทำได้เพียงแค่เลือดซิบๆออกมาที่กลางหน้าผากของมันเท่านั้นเหมือนว่ากระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ครูเก่งแกก็หันไปมองพรานล้วนกะว่าจะถามว่าจะเอายังไงต่อก็เห็นพรานล้วนแกกำลังบริกรรมคาถาอาคมอยู่ แล้วจู่ๆก็ใช้เท้ายันโคมเข้าที่ร่างของครูเก่งจนครูเก่งตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบสติสตังในตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองรู้เพียงแค่ว่ามีพละกำลังและปราดเปรียวเพิ่มมากขึ้นก่อนที่จะกระโจนเข้าปั้มฟัดกับร่างที่ยืนจังก้ารออยู่พรานล้วนนั่งยิ้มมองอยู่บนนั่งห้างอย่างพอใจเมื่อร่างของครูเก่งกลายเป็นไอเสือขาวลายพาดก่อนพุ่งเข้าขย่ำร่างของชายอีกคนที่อยู่ทางด้านล่างที่จู่ๆก็กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปอีกตัวซึ่งมันก็คือเสือสมิงนั่นเองพื้นดินด้านล่างนั้นฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วกลางเสือทั้งสองไม่มีใครมีบาดแผลเกิดขึ้นจากคมเขี้ยวและกรงเล็บที่แหลมคมด้วยอาถรรพ์ของเสือสมิงและอาคมเข้มขลังของพรานล้วน แต่อาคมที่ย่อมเหนือกว่าอาถรรพ์ใดๆไม่เว้นแม้แต่เสือสมิงร่างเสือสมิงของครูเก่งมีพละกำลังที่เหนือกว่าพุ่งเข้าคอมขยำร่างเสือสมิงป่าได้ทุกครั้งที่ปั้มฟัดกันแม้คมเขี้ยวจะไม่สามารถฉีกกระชากเนื้อหนังของมันได้แต่ก็สร้างความเจ็บปวดให้มันไม่ใช่น้อยจนร่างของมันเขียวช้ำดำด่างไปทั่วสุดท้ายเมื่อเห็นท่าว่าสู้เสือสมิงร่างของครูเก่งไม่ได้มันก็พยายามกระเสือกกระสนที่จะกระโจนหนีสุดชีวิตแต่ก็ถูกลากเสือสมิงของครูเก่งพุ่งเข้าไปกระชากลากกลับมาขย่ำอีกครั้ง พรานล้วนที่อยู่บนนั่งห้างแกก็ได้พ่นน้ำมนต์ลงมาใส่ร่างของมันสุดท้ายไอเสือสมิงป่าก็ถูกคมเขี้ยวเสือสมิงของครูเก่งฉีกกระชากเอาเนื้อหนังของมันออกมาจนได้ หลังจากที่ถูกน้ำมนต์ของพรานล้วนล้างอาถรรพ์ออกไปจนสิ้นสุดท้ายมันก็ทนพิษความเจ็บปวดของบาดแผลไม่ไหวขาดใจตายคาคมเขี้ยวของร่างเสือสมิงครูเก่งในที่สุด ก่อนที่พรานล้วนแกจะพ่นน้ำมนต์ลงมาอีกครั้งเมื่อปะทะเข้ากับร่างของเสือสมิงครูเก่งจึงได้กลับคืนร่างมาเป็นคนอีกครั้งครูเก่งแกทำท่างงๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หันไปเห็นร่างเสือลายพาดก่อนนอนตายอยู่ก็ตกใจร้องเสียงหลงถามพรานล้วนว่านี่มันอะไรกันก่อนที่จะรีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างอย่างรวดเร็ว พรานล้วนแกก็ยังคงนั่งยิ้มหัวเราะอย่างสบายใจหลังจากนั้นแกก็ได้ม้วนยาฉุนจุดสูบเข้าไปจนเต็มปอดแกก็พ่นควันขโมงออกมาถึงได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับครูเก่งได้รับฟัง ทั้งสองนั่งคุยสนทนากันจนฟ้าสาง ครูเก่งนั้นรู้อยู่แล้วว่าพรานล้วนผู้เป็นน้าแกมีวิชาอาคมเข้มขลังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ไม่เคยมีโอกาสได้เห็นกับตา ครั้งนี้พรานล้วนแกใช้อาคมกับตนเองโดยให้กลายเป็นเสือจนสามารถฆ่าเสือสมิงได้จนนับได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้ และไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพรานล้วนจะพามาล่าเสือสมิงทั้งสองเขาไปนั่งห้างเพียงแค่คืนเดียวก่อนจะถลกหนังสมิงออกมาจากป่ากลับมาที่หมู่บ้าน ภายหลังพรานล้วนแกได้นำเอาหนังเสือสมิงไปตัดเป็นเครื่องรางตะกรุดโทนหนังเสือปลุกเสกแจกจ่ายให้กับพรานและชาวบ้านไปจนหมดครูเก่งเองก็ได้มาติดตัวมาหนึ่งดอกและทุกครั้งที่ครูเก่งกลับมาที่หมู่บ้านก็จะเข้าป่ากับพรานล้วนทุกครั้งเรื่อยมาจนได้เรียนรู้วิชาอาคมต่างๆจากแกไปจนหมด ผ่านไปสิบปีพรานล้วนแกก็ได้ตายจากไปด้วยโรคชราครูเก่งจึงได้ลาออกจากราชการมาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเกิดของตนเองกลายเป็นพรานเต็มตัวสืบทอดต่อจากพ่อและพรานล้วนผู้เป็นน้าต่อไปเพราะใช้ชีวิตอยู่ในตัวเมืองมามากพอแล้ว จากครูก็กลายมาเป็นพรานจอมขมังเวทผู้หนึ่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา